มาคัดคัดค้นค้นกันพี่น้อง นะครับ ค้นพระก่อน มีในถาดแล้วก็ในนี้นะ มีเป็นคันรถอะพระนะนี่สมเด็จสายลึกลับ อันนี้ก็มีคนเล่นอยู่นะครับไปสนามไม่ต้องไปคิดแทนใคร ขายอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็อีกลังหนึ่ง มีเยอะอยู่นะครับอันนี้เท่าที่เอามาได้นะนะครับ เอามาดูกันมีอะไรบ้างนะครับ นี่อันนี้อันหนึ่ง พิมพ์ก็ถือว่าสวยงามแต่ก็ไม่ทราบว่าที่ไหนนะ นี่อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวไปขายสนามเลยนะครับ นี่เป็นลูกอม นี่ ของดีเพียบเลยเนี่ยลูกอมนะนะครับ เดี๋ยวคนที่เขามีมุมขายหรือว่าคนเขารู้ที่เขามาซื้อเองนะครับ ลึกลับซับซ้อน นี่อะไรเอ่ย โอ้อันนี้เก่านะครับ ดูยากอันนี้ อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ไม่ทันนะ ผ่านไหมไม่ค่อยผ่านมือผมด้วยอันนี้ ถือว่าชัดอยู่นะนะครับ ดูกันประมาณทักสี่ห้านาทีนะนะครับ เดี๋ยวไปสนามให้เขาดูเองนะครับ อันนี้อะไรเอ่ยนะ อันนี้เป็นปกหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทวดด้านหน้าเป็นปกใบมะขาม ถ้าไม่กระไหลเงินก็เป็นเนื้อเงินแหละนะอืมแมลงวัน นะครับ เดี๋ยวขยายหน่อยหนึ่งนะ ประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ หาที่ไม่เจอนะครับ นี่ เป็น เป็นผ้าหล่อนะครับ หล่อเนื้อทองเหลืองนั่นแหละ อ่ะดูไปนะพี่นะ ผมก็ไม่ได้ถนัดเลยนะนะครับ ขายอย่างเดียว นี่ที่ไหนเอ่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันเอาเอง อันนี้ ปาดตาลที่ไหนนะครับดูเร็วๆเลยนะทีนี้พี่ๆ เดี๋ยวช้าจะหมดเวลาก่อนนะครับ อันนี้เป็นนวะนะครับ นี่เนื้อนวะ นะครับตัด นะครับ โอเคเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ไหนนะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เรื่อยๆ โอ้อันนี้อยู่ในเลี่ยมเลี่ยม เลี่ยมเก่าซีดแห้งหมดแล้วนะครับที่ไหนไม่รู้นะครับ นะครับแบบนี้แหละนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ต่อไป ต่อไปอะไรเอ่ยนะครับ อันนี้ตะกรุดตะกรุดทองคำหรือเปล่านะ ตะกรุดทองคำหรือเปล่าดูไปพร้อมๆกันแหละนะ ที่ไหนไม่ทราบนะครับอ๋อนี่หลวงพ่อแพรนะครับ เดี๋ยวไม่รู้วางไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวนี่หายากอยู่นี่นะครับ พระเทพรัตนโมลีนะครับนี่พระธาตุพนมปีสองห้าหนึ่งสาม เป็นอลูมิเนียมหรือว่าเนื้อค้าปิ่นโตนะครับนี่ครับอลูมิเนียมหรือเนื้อค้าปิ่นโตนะนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับ อ่าก็จะเป็นท่านประหลัด อันนี้ท่านประหลัดนะ อ่าท่านประหลัดไม่รู้เหมือนกันนะดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ก็ท่านประหลัดไม่รู้ที่นะครับ อันนี้ท่านประหลัดไม่รู้ที่นะครับ อันนี้เหรียญเสมาเหรียญเสมาหลวงหลวงพ่อรวยไม่รู้ผ่านหรือเปล่านะพี่ๆเพื่อนพระใหม่ก็เก๋ดีนะครับ ไม่รู้เขาเล่นบล็อกไหนกันนะครับ นี่ก็ถือว่าแบบนี้แหละนะแบบนี้แหละดูพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมนะ นะครับไม่รู้จะผ่านไหมนะครับอ่ะ เดี๋ยวให้เขาดูกันเอาเองก็แล้วกันที่สนามนะ นะครับ นี่อีกนะครับ นะครับ นี่ไปเร็วๆหน่อยนึงนะครับ เอารายการต่อไปอันนี้อะไรเอ่ยมาเริ่มเทิมเลยนะครับ อันนี้เป็นไม้แน่นอนครับไม้แน่นอนนะครับไม้แน่นอนครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยนะนี่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวคลิปนี้เอาประมาณประมาณนี้ก่อนนะ เอาแถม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  แถมอันนี้ก่อนนี่ นี่ที่ไหนเอ่ยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวดูคลิปหน้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามเอาไว้นะครับ ส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นก็กราบขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ